สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยรุ่นนิยมหนึ่งคันนะครับ มาดูค่าย Honda นะครับ HONDA Jazz ปี สองพันแปด นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว V ครับ ลองชมดูครับจะสวยถูกใจสมาชิกหาเอาไปใช้งานกันหรือเปล่านะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ลองชมลองดูนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเลยนะครับ รถอยู่ที่กระทุ่มแบนนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ เช็คให้หมดแล้วนะครับ ใครจะตัดสดนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันแปด หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นรถรุ่นประหยัดทรงนิยมเลยครับตัวนี้ ใครจะผ่อนก็จะตกอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าพันแปดร้อย นะครับ ก็ให้ หก ปีนะครับ ผ่อนยาว สำหรับใครเน้นหารถใช้งานนะครับ คันนี้น่าจะตอบโจทย์ครับ ทรงนิยมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ ใช้งานไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ สำหรับรถมือเดียวป้ายแดงตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับ ก็ถือว่าใช้น้อยนะครับ ลองไปคำนวณต่อปีดูได้เลยครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ใครจะจัดไฟแนนซ์จะตัดสดก็ลองพิจารณานะครับ สมาชิกเครดิตดีเตรียมเอกสารนะครับ โทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ นี่ครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ท่านชอบและสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ ก็ห้ามพลาดนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ รวมถึงให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้นะครับ สำหรับกับผมก็ได้ค่าข้าวค่าอาหารครับ จะพยายามหารถสวยๆมาฝากสมาชิกเอามาให้เลือกเอามาให้ชมนะครับ ก็เลือกที่ชอบจัดที่ใช่นะครับ อันไหนว่าแพงก็ปล่อยผ่าน อันไหนถูกก็รีบดูรีบซื้อครับ มีราคามากมายครับ มันขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ รถที่เขาขาย ซื้อแบบไม่ต้องเก็บซ่อมก็จะพยายามหามาให้ได้มากที่สุดครับ ไอ้ที่เก็บซ่อมมีเยอะไม่ได้เอามาครับ รถมีลงขายเยอะมากๆนะครับ ก็คัดแล้วคัดอีกคัดจากพ่อค้าที่เราไว้ใจด้วยครับ ลองชมลองเช็คนะครับ คันนี้ Central Lock Airbag นะครับ ภายในเป็นโทนดำนะครับ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่หารถไว้ใช้งาน ถ้าเราได้รถมือเดียวป้ายแดงก็เบาใจอุ่นใจนะครับ มันเช็คสภาพง่ายครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดี